ปัญหาใช่ไหม พี่
Shooter make ready
พี่ไม่พี่ไม่ซีเรียสเรื่องนะแข็งนะแต่พี่ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักแล้วพี่ใช้ฝึกเอาเลยอะ
อืม
พี่ใช้การฝึกเอาเดี๋ยว
ฝึกก็ฝึกถ่ายรูปดัมมี่ไว้ก็
ฝึกเอาเดี๋ยว
Shooter ready. Stand by.
เฮ้ยหนึ่งสามต้องมีอ่ะ
เก็บปืนเลยไม่ขาดละ
หนึ่งไม่มีไม่มีเกินหนึ่งสามแน่นอน
โหเวลาเขาดีมากนะ
เท่าไหร่
ให้ถ่ายเวลาเขาเท่าไหร่
ไม่เกินหนึ่งสามแน่นอน
เวลาเท่าไหร่ให้ทายให้ทายก่อนฮะ ให้ทายก่อนให้ทายก่อน
หนึ่งสามหนึ่งสี่
เวลาเท่าไหร่นะ
หนึ่งสาม
หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ต้นต้น
zero ป่ะ
zero
zero ฮะ
หนึ่งสี่ห้าห้าอื้อหือเวลาดีนะเวลาดี
พี่เขาหลอกสิบเอ็ดกว่านั้น.